พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ส่งไม้ต่อให้คุณ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันเข้ามานะครับบางท่านก็ได้ถวายทรัพย์เข้ามาสนับสนุนพันธกิจของเราบางท่านก็ได้ส่งเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆมาให้กับเรานะครับและล่าสุดนี้ก็ได้รับพัสดุมาอีกกล่องหนึ่งนะครับมาจากพี่น้องของเราที่ท่านได้กรุณาส่งอุปกรณ์การวาดเขียนสีเทียนก็ดีดินสอสีก็ดีและพร้อมทั้งมีกบเหลาดินสอด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราชื่นใจมากที่คุณผู้ฟังได้มองเห็นความจำเป็นนะครับเพราะว่าเด็กที่นี่บางทีนะครับกบเหลาอันเดียวสองอันก็ยืนต่อแถวกัน สามสิบสี่สิบ คนก็กว่าจะเสร็จก็บางทีเด็กก็หงุดหงิดแย่งกันอะไรแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ท่านได้เข้าใจแล้วก็ได้ส่งมอบมาให้นะครับมีกบเหลาดินสอและมีอุปกรณ์ต่างๆมีหน้ากากอนามัยที่ให้เรามีโอกาสเอามาใช้กับลูกๆของเราในพันธกิจนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอพระเจ้าประทานบำเหน็จพระพรให้กับท่านไม่ว่าจะเนื่องด้วยในโอกาสวันเกิดคล้ายวันเกิดของท่านก็ดีหรือในการขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งใดๆที่ท่านได้กระทำนั้นขอพระเจ้าทรง โปรดเมตตารับรองและอวยพรในทุกสิ่งที่ท่านกระทำนั้นให้จำเริญรุ่งเรืองตลอดไปรวมทั้งครัวเรือนของท่านด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะมาศึกษากันนะครับก็จะคุยกันต่อเนื่องจากตอนที่แล้วหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่แล้วเราได้ศึกษาในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกไปตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสามนะครับซึ่งผมติดใจสนใจในข้อความสุดท้ายที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงนะครับการที่ท่านได้ให้พี่น้องที่เมืองโครินธ์นั้นมีโอกาสได้รับรองคือต้อนรับท่านทิโมธีเวลาท่านมาเยี่ยมหรือมาทำงานมารับใช้พระเจ้าในพื้นที่นั้นนะครับเพราะว่า ท่านถือว่าทิโมธีเป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้าร่วมกับท่านมีความสำคัญเหมือนกันนะครับก็เลยกำชับอย่างนี้นะครับว่าเมื่อทิโมธีมาหาท่าน จงระวังอย่าทำให้เขาไม่สบายใจเมื่ออยู่กับพวกท่านเพราะว่าเขาทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครดูหมิ่นเขาแต่จงส่งเขาเดินทางไปโดยสันติสุขเพื่อเขาจะกลับมาหาข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ากำลังคอยเขากับพวกพี่น้องอยู่ คุณผู้ฟังครับแม้ว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้กำหนดหรือชี้ให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าการให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นผู้เล็กผู้น้อยผู้หลักผู้ใหญ่แค่ไหนนั้นมีความสำคัญเหมือนเหมือนกันอาจารย์เปาโลเทียบเลยนะครับว่าทิโมธีก็ทำงานรับใช้พระเจ้าเหมือนกับตัวท่านเองดังนั้นเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำมาหนุนใจเราทั้งหลายนะครับว่าในคริสตจักรหากว่าเรามีบทบาทมีอำนาจตัดสินใจอะไรนะครับก็อยากจะให้เรานำเสนอมุมมองความคิดนี้อย่าง เข้มข้นนะครับเอาจริงเอาจังเรื่องนี้หน่อยคือให้เกียรติกับผู้รับใช้พระเจ้าที่ดูแลที่มาเยี่ยมเยียนมาหนุนใจคริสตจักรของท่านนะครับไม่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นใครอย่าไปมอง background หรืออย่าไปมองว่าคนนี้คนนั้นใครใหญ่กว่ากันเล็กกว่ากันผู้รับใช้พระเจ้าเหมือนกันหมดเลยผมให้เกียรติกับผู้รับใช้พระเจ้าทุกท่านที่มาดูแลเอาใจใส่พันธกิจของพระเจ้าร่วมกับผมนะครับในคริสตจักรนี้ดังนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้องคุณผู้ฟังด้วยนะครับว่าทุกท่านที่มาร่วมแบ่งปันพระพรมาเทศนาก็ดีมากระทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ดีในคริสตจักรของท่านในครอบครัวของท่านขอท่านดูแลต้อนรับพี่น้องเหล่านั้นผู้รับใช้เหล่านั้นให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนของพระเจ้าและเป็นเหมือนทูตสวรรค์ของพระเจ้าเป็นเหมือนผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าส่งมาให้เผยพระคำของพระเจ้าในครอบครัวของเราในคริสตจักรของเราท่ามกลางพวกเราเพื่อให้เราเติบโตและเข้าใจ พระคำของพระเจ้าผ่านการเปิดเผยโดยผู้รับใช้ของพระเจ้าหลายท่านไม่ใช่ว่าจะมากันได้ง่ายๆนะครับถ้าพระเจ้าไม่ทรงนำไม่มีทางที่จะมีโอกาสได้รับต้อนรับรับรองพี่น้องผู้รับใช้พระเจ้าที่มาแบ่งปันพระพรร่วมรับใช้กับเรานะครับดังนั้นจึงอยากจะให้ท่านที่มีโอกาสระลึกถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับมีโอกาสดูแลเอาใจใส่ผู้รับใช้พระเจ้าให้ท่านได้กินได้นอนได้พักและมีความสุขในการอยู่ร่วมกับเรานะครับดูแลท่านตามอัตภาพของเรานะครับถ้าเรามีแค่ไหนคริสตจักรของเราสามารถดูแลได้อย่างไรผมหนุนใจนะครับอย่าละเว้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆและเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจนะครับอย่ามองข้ามเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากเราได้รับพระพรมาแล้วอย่างไรเราจะต้องดูแลผู้ที่แบ่งปันพระพรของพระเจ้าให้กับเรานะครับดูแลต้อนรับคนเหล่านี้ให้เต็มที่และบำเหน็จพระพรของพระเจ้าจะมาถึงเราทุกๆคนจะมาถึงคริสตจักรของเราด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกนะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อที่สิบสามเรื่อยไปจนถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อสิบสามจนถึงข้อที่ยี่สิบสี่ จบบทที่สิบหกนี้นะครับมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำขอร้องและคำทักทายสุดท้าย ท่านทั้งหลายจงระมัดระวัง จงมั่นคงในความเชื่อ จงเป็นคนกล้าหาญจงเข้มแข็ง จงทำทุกสิ่งด้วยความรัก พี่น้องทั้งหลาย ท่านรู้ว่าครอบครัวของสเทฟานัสเป็นคริสเตียนพวกแรกในแคว้นอาคายา และพวกเขาได้ถวายตัวในงานปรนนิบัติบรรดาธรรมิกชน ข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลายให้นอบน้อมต่อคนเช่นนี้ และต่อทุกคนที่ร่วมทำงานและตรากตรำข้าพเจ้าชื่นชมยินดีที่สเทฟานัส ฟอร์ทูนาทัสและอาคายคัสมาหาเพราะพวกเขาได้ชดเชยการที่พวกท่านไม่ได้มานั้นจนครบถ้วน เพราะว่าพวกเขาทำให้จิตใจของข้าพเจ้าและของพวกท่านชื่นบาน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงยอมรับคนเช่นนี้คริสตจักรต่างๆในแคว้นเอเชียฝากคำทักทายมาอย่างท่านทั้งหลาย อาควินลาและนางปริสคากับคริสตจักรที่อยู่ในบ้านของเขา ฝากคำทักทายมายังพวกท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพิเศษ พี่น้องทุกคนฝากคำทักทายมาอย่างท่าน จงทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์ คำทักทายนี้เป็นลายมือของข้าพเจ้าเปาโล ถ้าใครไม่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ขอให้คนนั้นเป็นที่แช่งสาป ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด ขอพระคุณของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย ความรักของข้าพเจ้าอยู่กับพวกท่านทุกคนในพระเยซูคริสต์ จบพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหก ข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบสี่ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้เอาไว้มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า คำสั่งของอาจารย์เปาโลทั้งสี่ประโยคในข้อที่สิบสามนั้น มีลักษณะคล้ายคำสั่งที่นายทหารสั่งกองกำลังพลของเขา เป็นคำสั่งเพื่อเตือนชาวโครินธ์ให้ระมัดระวัง อย่ากลมกลืนกับวัฒนธรรมที่ล้อมรอบพวกเขามากจนเกินไป จนทำให้ลืมว่าตนเองนั้นเป็นคริสเตียน คุณผู้ฟังครับคำสั่งเหล่านี้มีความสำคัญสำหรับเราในปัจจุบันหรือไม่ เราจะต้องระมัดระวังอันตรายในเรื่องใดบ้าง จากนั้นอาจารย์เปาโลก็กลับไปพูดถึงหัวข้อหลักซึ่งท่านได้พูดมาตลอดจดหมายฉบับนี้นั่นก็คือความสำคัญของความรักนั่นเองนะครับ เราลองย้อนกลับไปคิดถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลในบทที่สิบถึงบทที่สิบสี่นะครับว่าทำไมคำตักเตือนต่างๆของอาจารย์เปาโลนั้นมีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับความรักมากมาย คุณผู้ฟังครับ แต่ว่าในข้อที่สิบห้าถึงข้อสิบแปดในตอนนี้นะครับอาจารย์เปาโลย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรที่เมืองโครินธ์นะครับ นั่นคือครอบครัวของสเตฟานัส มีความสำคัญกับเปาโลเพราะเหตุใด ในข้อที่สิบห้าของพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกนี้ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่า พี่น้องทั้งหลายท่านรู้ว่าครอบครัวของสเตฟานัสเป็นคริสเตียนพวกแรกในแคว้นอาคายาและพวกเขาได้ถวายตัวในงานปรนนิบัติบรรดาธรรมิกชนข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลายให้นอบน้อมต่อคนเช่นนี้และต่อทุกคนที่ร่วมทำงานและตรากตรำ คุณผู้ฟังครับอาจารย์เปาโลมีความชื่นใจที่พี่น้องเหล่านี้มาเยี่ยมเยียนท่านเพราะว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ที่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นคริสเตียนรุ่นแรกที่แคว้นอาคายาและยังมีโอกาสอาสาสมัครเป็นผู้รับใช้พระเจ้าดูแลคริสตจักรในที่นั่นด้วยนะครับดังนั้นอาจารย์เปาโลหนุนใจให้พี่น้องได้ให้เกียรติเชื่อฟังเอาใจใส่ พี่น้องที่เป็นผู้นำในคริสตจักรท้องถิ่น นี่ก็เป็นบทเรียนตัวอย่างหนึ่งที่เราควรจะนำมาใช้ในการให้เกียรติผู้นำผู้ที่ดูแลคริสตจักรของเรานะครับ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นศิษยาภิบาล อาจจะไม่ใช่เป็นผู้รับใช้เต็มเวลา มีหลายคริสตจักรนะครับที่ผู้นำฆราวาสได้ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้า เคียงบ่าเคียงไหล่กับคริสตจักรในเวลาที่คริสตจักรอาจจะขาดผู้รับใช้พระเจ้าอาจจะไม่มีศิษยาภิบาล แต่พี่น้องที่ลุกขึ้นมาดูแลคริสตจักรให้เคลื่อนไปข้างหน้าได้นั้น ก็คือผู้รับใช้พระเจ้าที่เหมือนกับอาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงพี่น้องเหล่านี้นะครับ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ อาจารย์เปาโลมีความชื่นใจในการมาเยี่ยมเยียนของพี่น้องเหล่านี้นะครับ การมาเยือนของสเตฟานัส ฟอร์ทูนาทัส และอาคายคัสนั้นมีความสำคัญต่อเปาโลมากเลยนะครับ ซึ่งเขาได้นำความชื่นชมยินดีมาให้กับเปาโลในการมาเยี่ยมเยียนของพวกเขา เปรียบเสมือนกับการที่พวกเขานำเอาอากาศบริสุทธิ์สดชื่นฝ่ายวิญญาณมาให้กับเปาโลนะครับ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ดี บางครั้งเมื่อเราไปเยี่ยมเยียนหนุนใจผู้อื่น เราก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่นำความสดชื่น นำความหวังสันติสุขไปให้กับคนที่เราไปเยี่ยมเยียนก็ได้ หรือบางครั้งมีคนมาเยี่ยมเยียนหนุนใจเรา เราก็ได้รับการหนุนใจ ได้รับความชื่นใจ ได้รับสันติสุขจากการเยี่ยมเยียนหนุนใจของพี่น้องที่มาเยี่ยมเยียนเราก็เป็นได้ ดังนั้นหาโอกาสนะครับที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกันด้วยการเยี่ยมเยียนหนุนใจเหมือนที่พี่น้องสามท่านนี้ได้มาเยี่ยมเยียนอาจารย์เปาโลนะครับ คุณผู้ฟังครับ อาจารย์เปาโลได้เขียนคำอำลาสุดท้ายด้วยตัวท่านเองนะครับ แทนที่จะให้เลขาของท่านเป็นคนเขียน โดยท่านได้จบจดหมายฝากฉบับนี้ด้วยคำเตือนให้พวกเขาสัตย์ซื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดระยะเวลาที่รอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์นะครับ และคำอธิษฐานขอให้พระคุณของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพวกเขาทั้งหลาย เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าอาจารย์เปาโลรักคริสตจักรที่เมืองโครินธ์จากประโยคสุดท้ายนี่เองครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ อยากจะให้เรามีโอกาสได้นำคำสั่งของอาจารย์เปาโลในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้นะครับ อาจจะนำมาใช้เป็นคำอธิษฐานสำหรับเราทั้งหลายในปัจจุบันนี้ ซึ่งกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดัน ภายใต้ปัญหาต่างๆที่เข้ามา รวมทั้งการทดลองการล่อลวงมากมายที่เข้ามาในชีวิตของพวกเราที่เข้ามาในคริสตจักรของเรา ถ้าเราสามารถอธิษฐานด้วยคำอธิษฐานด้วยคำสั่งของอาจารย์เปาโลนี้ก็จะช่วยให้เรามีความเข้มแข็งและอดทนต่อต้านกับการล่อลวงต่างๆได้ด้วยกำลังและพระคำของพระเจ้านะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
จะกล่าวเรื่องเมืองสวรรค์ที่ผู้คนเรานั้นก็อยากไป จะกล่าวเรื่องเมืองสวรรค์ที่ผู้คนเรานั้นก็อยากไป เมืองสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรผมจะบรรยายโปรดได้จงฟัง พระเจ้าพระเยซูพระองค์เป็นผู้ที่ทรงสร้างพระเจ้าพระเยซูพระองค์เป็นผู้ที่ทรงสร้างสวรรค์นั้นเป็นพระบัลลังก์พระองค์ทรงนั่งประทับครอบครอง เป็นราชาเป็นราชันชาวทูตสวรรค์ต่างแส่ซองเป็นราชาเป็นราชันชาวทูตสวรรค์ต่างแส่ซองบริสุทธิ์ใสเรื่องรองทรงเป็นแสงส่องสว่างทั้งเมือง อาณาเขตกว้างไกลเป็นนครกว้างใหญ่ใสมะเลือง อาณาเขตกว้างไกลเป็นนครกว้างใหญ่ใสมะเลืองเป็นวิสุทธิสถานไปเนืองเนืองเรียกว่าเป็นเมืองมาสุขเกษมเปรมปรี ในเมืองสง่างามถนนเป็นทองคำทองอย่างดี ในเมืองสง่างามถนนเป็นทองคำทองอย่างดี ข้าลือหาดก็มากมีเตรียมไว้อย่างดีให้ผู้ชอบธรรม กำแพงเมืองสูงใหญ่นาก็ไว้ด้วยโมรามีค่าล้ำ กำแพงเมืองสูงใหญ่นาก็ไว้ด้วยโมรามีค่าล้ำส่วนนครสร้างด้วยทองคำฐานกำแพงทรงธรรมด้วยอัญมณี กำแพงเมืองอันสูงใหญ่มีประตูทำไว้เป็นอย่างดี กำแพงเมืองอันสูงใหญ่มีประตูทำไว้เป็นอย่างดีสิบสองประตูทุกด้านมีสี่ทิศพอดีด้านละสามประตู ประตูมีทูตสวรรค์เป็นยามครามครานเฝ้าอยู่ ประตูมีทูตสวรรค์เป็นยามครามครันเฝ้าอยู่ จารึกชื่อทูตพระเยซูทั้งสิบสองประตูประตูละคน ประตูทำด้วยไข่มุกบานละเม็ดไข่มุกเลิศล้น ประตูทำด้วยไข่มุกบานละเม็ดไข่มุกเลิศล้นเมืองสวรรค์ชั้นเบื้องบนคริสเตียนทุกคนก็ได้ชัยโย นครเมืองสวรรค์กว้างยาวสูงนั้นก็มากโค นครเมืองสวรรค์กว้างยาวสูงนานก็มากโคสี่เหลี่ยมจัตุรัสวัดดูโชสองพันกว่ากิโลกว้างยาวเท่ากัน ที่ผมร้องบอกมานี้ตามพระคัมภีร์พระเจ้านั้น ที่ผมร้องบอกมานี้ตามพระคัมภีร์พระเจ้านั้นทรงบันทึกไว้ให้โลกันว่าเมืองสวรรค์อยู่ในโลกวิญญาณ ผู้ที่จะเข้าไปต้องได้จดชื่อไว้เสียก่อนนะ ผู้ที่จะเข้าไปต้องได้จดชื่อไว้เสียก่อนนะ ลงในบัญชีพระเมสสิยาหนังสือชีวาของพระเยซู เพียงย่อคอเรื่องราวที่ผมร้องเพลงเล่าให้ฟังดู เพียงย่อข้อเรื่องราวที่ผมร้องเพลงเล่าให้ฟังดูให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ว่าพระเยซูคือผู้ให้เรา พระเยซูเป็นทางนั้นทางไปสวรรค์จงมาเอา พระเยซูเป็นทางนั้นทางไปสวรรค์จงมาเอาทรงเป็นคนกลางระหว่างคนเราคืนสู่พระเจ้าสวรรค์เบื้องบนเอิงเอิงเอย